LONGKAEK PRODUCTION
รายการคนละเพลงเดียวกันสนับสนุนโดย Ideal X Studio สตูดิโอครบวงจรสำหรับงานดนตรีและการผลิตสื่อ
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล ว่าเป็นเพื่อนกัน
เพราะสวัสดีผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนละเพลงเดียวกันนะครับ
เหมือนเคยครับ
โอ้เพลงเพราะๆนี่คุณกุ๊กคุณยังนี่ episode คุณมาอยู่กับเรา 2-3 episode แล้ว
คุณแล้วครับพี่
เริ่มร้องจากสัปดาห์ที่แล้วโอเคใช่ไหมดีขึ้นแล้วนะครับดีขึ้นนะครับ
นะดีขึ้นแล้วครับพี่ดีนะ พี่เพจเมื่อกี้งานประกอบภาพยนตร์
ใช่
จำได้ไหมเรื่องอะไร
บอย
เรื่องอะไรใครได้ดูไหมไอ้
เรื่องอะไรเรื่องอะไรจำได้ไหม เออ
ที่ตัวเอกเรื่องไอ้ไข่ย้อย
เพื่อนเหรอเพื่อน
ใช่ตัวเอกมัน
สนิทศิษย์ใส่หน้า
เพื่อนสนิท
อ๋อ
ไม่ใช่ฮะนั่น
ไม่ เอกคนละเรื่อง
นะ RS ฮะ RS
ไอ้นั่นเพื่อนสนั่นพันลั่นสู้เขา
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
พี่บอย
ตัวเอกชื่ออะไร
พระเอกอะพระเอก
ซันนี่อ่ะ
ซันนี่
อ๋อ
แต่ตัวละครในหนังอ่ะ
ไข่
อ๋อไข่ย้อยไข่ย้อย
ไอ้ไข่ย้อย
ย้อย
ผมพูดจริงไอ้คุณกบคุณมาหัวเราะผม
ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยจริงจริงจริงซัน
ใช่ไหมใช่
เพลงประกอบ
เพราะซันนี่เขาก็ย้อยอยู่นะ
เหรอฮะ
ใคร
คุณไปพาดพิงเขาอีกแล้วนะคุณกบ
<laughs>
นี่เราเอาอุตส่าห์ออกมาจากคนละไอเชิญมาลงแขกคุณยังจะพาดพิงคนอีกแล้ว เพลงนี้ชื่อเพลงว่าช่างไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
ครับพี่
หลายๆคนมักคุ้นกับเพลงนี้ในประกอบภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทเพราะหนังดังมาก
ก็พี่บอยร้องไง
พี่บอย
บอยพีทแมกเกอร์ไง
ไม่ใช่บอยไมโครนะ
อู้นั่นก็ร้องได้
<laughs> พี่บอยพีซเมเกอร์
อืม
ใช่ใช่แต่จริงๆแล้วเวอร์ชั่นจริงๆเนี่ยเป็นของพี่ตั้ม
เอ้า
รู้จักไหม
ตั้มไหนพี่
ทันไหม
สมประสงค์ สมประสงค์ สิงหวนวัฒน์นี่
สมมติ เอ้นี่คุณกบก็ตัน
ไม่ พี่ตั้มสมประสงค์สิงหะไกรภพ
ที่ว่าสีขาวไม่ใช่
สิงหไกรภพตีคาถาจากสัง
พี่ตั้มเนี่ยเป็นสมาชิกเก่าของวงเดอะเซน
อ่าใช่ใช่ใช่เปล่า
ใช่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 
ใช่ไหม
โหรุ่น
ใช่
เดอะเซน
ปีไหนพี่
พี่อะไรนะป๋าอะไรนะเดอะเซนอ่ะ
มันจะมีไม่ใช่ซิกเซนนะฮะเดอะเซน
เดอะเซนป๋าอะไรที่เป็นมือกีตาร์หัวแล้ว
ป๋าที่มือกลองวงที่เขาเอากลองมาอยู่ข้างหน้าฮะ
ตีกลองอยู่หน้าเวที
ป๋ามาด
ใช่ ป๋า
พี่มาด
โอ้เท่ๆ
เป็นพี่มาดมือกีตาร์เป็นมือกีตาร์
หัวหน้าวง แล้ วพี่ตั้มเมื่อตอนที่เขายุคเล่นโรงแรมกันพี่ตั้มก็เป็นหนึ่งในสมาชิกเดอะเซน
อ๋อเหรอครับ ก็เป็นนักร้อง
อ่า
เป็นนักร้องด้วยเป็นมือคีย์บอร์ด
นักร้อง
อ๋
อืม
แล้วก็ได้มาทำแล้วก็เลย
อ
มาร้องเพลงนี้ทุกคนเลยรุ่นผมเนี่ย
เห็น
เลยรู้จัก
ปีอะไรพี่
โอ้โหน่าจะประมาณ
สามสามสามสองสามสามอะ
ไม่รู้ผม ประมาณนั้นผมเรียนอุ้ยก่อนสิเพราะว่าผมเรียนม.4อะไรเงี้ยอกหักครั้งแรกยังร้องเพลงนี้อยู่เลย
พี่ตั้มเขาเป็นนักร้องเขาเล่นคีย์บอร์ดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ยุคนั้นก็สบอร์ดเอาคีย์บอร์ดมาสะพายเลยนะ
เอาว่าแบบ
แบบเท็ดดี้เอฟ
เออ
แบบนูโวไงผมโตมาผมเจอพี่จอนเล่นเป็นคีย์บอร์ด
พี่จอนนะ
เหรอฮะ
แบบที่มันเป็น
สะพายสะพาย
อ๋อ
อ่า
เออ
ใช่ไหม
ใช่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 
นั่นคือเพลงช่างไม่รู้เลย เพลงนี้เป็นเพลงที่ไพเราะมาก
นี่คือของพี่ตั้ม
พี่ตั้ม
ผมก็เข้าใจว่าเป็นของพี่บอยมาตลอด
แต่พี่บอย
โอ้โหแสดงว่า พี่กุ๊กเนี่ยไม่ทันพี่ตั้มนะ
ทันไหมจริงๆทันไหม
จริงๆทันแหละครับทันนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเออใช่
ไม่รู้ว่าเพลงของเขาเออ
อ๋อเพราะว่าพอพักหลังพี่ตั้มเขาก็มี ห่างๆไปบ้างแต่เขาก็พยายามจะร้องมา
คือตอนผมนึกภาพตอนเด็กอย่างแต่ถ้าเราดูงานเจ็ดสีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพลงที่พี่ตั้มดังอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อ่า อ่า
แต่ผมเป็นเด็กไงผมเป็นพวกนกแลไงตอนนั้นนะ
อ๋อ
ใช่ไหม feeling มันต้องเป็น
อ๋อโรงแรมมาจากเชียงใหม่
อ่าอ่าอ่า
แล้วนี่ดูเจ็ดไอ้พวกโลกดนตรีเจ็ดสีบ่อยไหม
บ่อยครับ
เห็นผมไหม
พี่ทำอะไรอยู่นั้น
เออ
ผมเป็นกาดอยู่ข้างล่างอะเพื่อเที่ยว
จริงเหรอ
อ๋อ มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเพลงเท่าไหร่นะครับ
ก็ถามว่าเห็นไหมอะ
แต่ว่ายังไงซะ วันนี้ ทุกคนอาจจะก็จะได้รู้แล้วประจักษ์ได้รู้ในเชิงประจักษ์
ครับ ว่าเขา
ว่า ช่างไม่รู้เลยเนี่ยเวอร์ตั้มเวอร์ชันเวอร์ตั้ม โอ้ชักจะเป๋อป่องอะ
อ่ะต่อได้ไม่ตัดอยู่แล้วเราไม่ตัดั
ก็เวอร์ช่นของพี่ตั้มสมประสงค์
อือฮึ
กับบอยบีทเมเกอร์
คือ
คนละเพลงเดียวกันนะครับ
คนเพลงเดียวกัน
อ๋
นี
อ่ะ
อ
่
ส่งท้ายลองส่งท้ายหน่อย
เรายังคงเหมือนเพื่อนหยอกล้อเหมือนวันวาน แต่ฉันคือคนใจสั่น แต่ฉันคือคนหวั่นไหว
ลาไปแค่นี้ครับพบกัน episode หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ